อ้าว ฝนแหม
ฝนมาแล้วจ้า เอาให้คนเก็บ เก็บแล้วก็เอาวางไว้
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง Enjoy Lifestyle in Denmark จ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้จะพามาหยังบ่ฮู้ว่าจ้า มื้อนี้จอยพามาเก็บไอ้สตรอเบอรี่จ้าพ่อแม่พี่น้อง พุ้นน่ะ อันนั้นก็อันแอดาแล้วจ้าเนาะ พุ้น เขาเจ้าก็พากันเก็บพุ้น พากันมาสายโพด คาแต่นั่งโซเลกีตาร์กันอยู่ พุ้นน่ะ มีฮอดผักขมมันนำเด้อจ้า พุ้นเป็นคู่เป็นแถวเป็นแนวอยู่พุ้น พุ้นน่ะ เบิ่งผักเขาเจ้าปลูกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ย พุ้นน่ะ สุดลูกหูลูกตา โอ้โห สุดยอดจ้ะ สุดยอด ผักกาดพ่อแม่พี่น้อง พุ้นน่ะ โอ้ย สุดยอดอีหลีเบิ่งเนี่ย พุ้นน่ะ สามอย่างแตกต่างกันไปจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า เลิศอีหลีเด้อจ้ะพุ้นน่ะ โอ้ย สุดลูกหูสุดตา พุ้น เขาเจ้าคนเก็บอยู่พุ้น คนออกไปกะหลาย พุ้น พี่สุวรรณอยู่พุ้นแล้ว ไป ไป สิพานำไปกับพี่สุวรรณ สะออนผักเขาเจ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เขียวใหญ่งามขนาด ก็สิพาย่างเบิ่งไปเรื่อยๆ เด้อจ้าเด้อ ก่อนสิพาลงมือเก็บไปสตรอเบอรี่จ้าพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งถั่วลันเตาพี้ พี้นะ ถั่วลันเตานะ พี้นะ แน่ ถั่วลันเตา ถั่วลันเตา พุ้น สุดยอดอีหลีพุ้น เขาเจ้ากำลังเฮ็ดไอ้ปั่นไอ้หญ้ากับไอ้กิ่งไม้กากไม้ใส่กันเนาะจ้าเนาะ เพื่อที่สิไว้จะทำปุ๋ย พุ้นจ้ะ พุ้น ทางคึมข้ามคึมข้ามอยู่พุ้น กำลังพากันเก็บอยู่ ไป ไป ไปหาพี่สุวรรณเฮา ไปจ้ะ เดินไปเรื่อยๆ พุ้นน่ะ โอ้ย <coughs> จะมันงามคักหลาย ว่าเห็นดอกมันล่ะ <coughs> ก็เป็นห่อๆ อยู่นะจ๊ะเนาะ สุดยอดอีหลีเลย โอ้ย อุ้ยสะออนผักเขาเจ้า สะออนสะออนผักเขาเจ้าสะออนผักเขาเจ้าพ่อแม่พี่น้อง หมดแล้ว อันนี้มันบ่พอได้ตัดพี่สุวรรณว่า ตัดโลดว่าซั่น อื้อ นี่ว่าตัวปุ่งปะเทนี่ <laughs> นี่พามาเบิ่งการเกษตรของคน DENMARK จ้ะ การเก็บสตรอเบอรี่ การเก็บแอร์อะ ยอดถั่วลันเต้าจะมันสะอ่อนหลาย ยังบักละ โอ้ย เป็นยอดผักขมฝรั่งจ้ะ อวบอ้วนขนาด พี่สุวรรณ เขาเจ้าปัดโธ่ เป็นตะข่ายแท้จ้ะ เอา มาเบิ่งนี่จ้ะ โอ้ย เบิ่งแหน่นี่ เบิ่งจอซิซิมให้เบิ่ง อืม โอ้ย หวานแซ่บพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แซ่บหลายเด้อ เก็บได้เยอะยัง ปะโท เจ้าไปเก็บจังได๋คือเร็วไวแท้ยาย แน่นี่จ้ะโอ้ย พุ่นน่ะ งามบ่ สุดยอดอีหลี ขนาดใส่รองเท้าบูทมาน้ำก็ยังสอดยังแซมอยู่
เออต้นไอ้นั่นมันเก็บเนี่ย
ใส่ดูว่าตะกร้าหนึ่งน่ะขีมคุยติ
นี่ไง
อ๋อ
ตะกร้านี่ไง
<coughs> ตะกร้านั่นบ่
เออ
<coughs> ก็ว่าเจ้าก็สิปรมาจารย์แท้ซั่นนี่ล่ะนี่ <laughs> ซิมเบิ่งดูยายมันแซ่บมันหวานบ่ หวานเนาะ
อันนี้หวาน หวานหวานหวาน แหวกจังสี่
อาแหวก
มันก็มี ลูกสุกกับลูกบ่สุกเต็ม แต่ว่าคนมาอย่างกระโรงลิเกเนี่ย
<laughs>
เออ เขานั่นเขานี่ออก นี่ อันนี้ก็เฮาก็เก็บ นี่ มันก็มีลูกสุกอยู่เด้นี่
มีอยู่ มีอยู่
นี่
เขาเจ้าเก็บก่อนเฮา เขาเจ้าบ่ได้เก็บหมดดอกนะ เขาเจ้าตาฟาง
เออ หลายแต่ลูก ประมาณอีก 2 มื้อ 3 มื้อก็สุกแล้วนี่ หลายหลาย
อุ้ย
ลูกใหญ่ๆ น่ะนะ อวบๆ
เธอก็จะแม่นมาอยู่อั่น เบิ่งยาย เบิ่งดูนี่ยาย เอาซิมเบิ่งดูพุ่น <laughs> เอ้ย แม่ยายอันนี้ ซิมดู หันหน้ามาซิม แซ่บแม่นบ่
อันนี้หวานหวานหวานจริง ไม่โกหกเลย ลองชิมดู หวานจริง อร่อย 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 น้ำซับมันเยอะด้วย อื้อหือ แซ่บแซ่บแซ่บ
ก็เลือดแต่ยาย
แซ่บเลย
จังสี่มันต้องถอน มันก็อยู่ใกล้น้ำ เขาก็บ่กล้าเก็บเอานะ น้ำตามมือเขาเจ้า
แม่น
เขาใส่ถุงมือเขาก็จก ปะเทนี่เขามักจก <laughs> เก็บอันขาดเขาลูกดิบเขาเจ้าขึ้นมา ขอโทษจ้ะ
อันนี้ยังดี
ป๊าดจิโต
มีเด็กนักเรียนมานั่งอยู่
บ่
นี่ นี่ นี่กระบะสามกระบะนี่มาให้นี่
โอ้ย นั่นแหละของจอยมันตะกร้าเล็ก เดี๋ยวค่อยเอา โอ้ย เห็นหลายๆ บัดเทนี่เก็บบ่เป็นเนี่ย บัดเทนี่เลือกแน่ บัดเทนี่ มักเลือกซั่นแล้ว เบิ่งแน่นี่ ก่อนสิกิน ก่อนที่สิเก็บลงกระตา พ่อแม่พี่น้อง เฮาต้องซิมให้อิ่มซะก่อนนะ
กินให้อิ่มก่อน
โอ้ หวาน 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 หวานสุดยอด โอ้ย สับลาบอยู่ มันจักสิเก็บหม่องใดบัดเจ้านี่ นี่แต่บักยอแบบบักสตรอเบอรี่บัดเจ้านี่ คันเห็นหลายๆ จังซี่แต่จอยเก็บบ่เป็นนี่ จอยก็มักเลือกซั่นเด้บัดเจ้านี่ ก็เดินเลาะซั่นตั๊ว เก็บไป บัดสิเก็บก็เก็บหน่วยขี้ร้าย บัดนี้บัดสิว่า เอาเข้าไป มึงดูมันหวานบ่ หน่วยครึ่งสุกครึ่งดิบเนี่ย อื้อหือ เห็นมันสีมัน เห็นสีมันบ่สุก แต่ว่าหวานคักจ้ะ พวกเจ้าอย่าตาลายเด้อ เดี๋ยวพามา <laughs> ย่างเลาะย่างกันนั่น บางคนก็เก็บแล้วก็เฮ็ดหกเฮ็ดเหี่ยเฮ็ดลาดก็บ่เอาของเขาเจ้าไปนำ นะโอ้โอ้เน่าหน่วยนี่ เน่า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 
อันนี้ยังไม่มีใครเก็บเลย
ไหน
ลูกสวยๆข้างในอ้าว
นี่จ้ะ พี่นะ โอ้ย จวดเลย มักคักมักแบบนี้ละจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าต้นน้ำมันก็หลายหลายเบิ่งเนี่ยนี่ หน่วยนี่ อ้าว ขามใหม่เห็นใหม่ ขามใหม่ไปเรื่อยจอยนะ เก็บบ่เป็นร่องเป็นรอย โอ้ เบิ่งหน่วยนี่ พี่ มาเด้อจ้าเด้อ พามาเก็บสตรอเบอรี่ของ พ.ศ. 2022 เก็บสตรอเบอรี่จ้า อย่าเข้ามาตัวขี้ฝุ่นขี้หญ้า โอ้ย พากันซัดตำบักหุ่งมา นั่งกะบ่ลงบัดเทื่อนี้ เขาไปนั่งเล่นกับพี่สุวรรณ บัดเทื่อนี้ก็เว้ากันกับพี่ละไมว่า เขาก็บ่พากันไปเก็บอันสตรอเบอรี่พะนะ เอาไปแม่จ้าซั้นดอก อิ่มแล้วก็ไปซั้นตั๋ว พากันหาทางไปซั้นตั๋ว นี่ ลูกนี่พุ้นนะ อันหน่วยนี่เขาเจ้าก็เลยติดขึ้นมา ขอโทษจ้ะ ขอโทษ สวัสดีอย่างเป็นทางการ พากันเก็บยอแบสตรอเบอรี่ สุวรรณนั่งเงียบเลย ก็จะเนาะ บรรยากาศพ่อแม่พี่น้องเลยพุ่นน่ะ อีหล่าน้อยมันเห็นจอยเว้าอยู่ผู้เดียว มันยืนเบิ่งหน้าจอย นี่จ้ะ
หวานชุ่มฉ่ำเพราะมันได้น้ำไง
ใช่ อร่อย อร่อยแซ่บหลาย <coughs> โอ้ย อันนี้ไม่เน่า โอ้ย บ่แซ่บตัวเพิ่นอิ่มแหละ กินมาเป็นแม่นยัดเสือ มึงว่ากินหยังก็บ่แซ่บอยู่ติมื้อนี้ คักอยู่ดอกเจ้าน่ะ
พูดไปพูดมาวิ่งมายก เดี๋ยววิ่งไปสตรอเบอรี่ต่อ เออ ไอ้เคียสเปิดต่อมั้ง
อุ้ย เอาลง ลง
ลูกงามงามมันซ่อนไว้
โอ้ย
มันได้น้ำเอง มันจังฉ่ำ ไอ้ลูกที่ไม่ค่อยได้น้ำน่ะ จอยรู้ไหม ลูกเล็กๆน่ะ ตอนที่พี่เก็บท้ายเขานะ มันแห้งๆ หวานหวาน หวานหวานคักหวานแน่
เมื่อกี้บ่หวาน ชุ่มฉ่ำบ่หวาน
บ่หวานบ่
บ่
เก็บเอาไอ้ลูกไม่ค่อยนี่ก็บอกว่าเก็บไปไว้คืนนึง เดี๋ยวก็สุกได้กิน มันจะหวาน
โอ้
อื้อหือ เบิ่งแม่ นี่งอมเลยนี่ อันนี้ใครเก็บร่วง
เน่าแล้ว เน่าแล้ว เออ นั่นสวยนั่น ลูกข้างล่างอีกลูกหนึ่งอะ อยู่พวงเดียวกันน่ะ เออ งาม
ใส่ปาก
กินหมด 3 โล ซื้อโลหนึ่ง
เว้ย อันนี้หวาน
หวานบ่ หวาน มาซิมดูบ่เสีย
มันเข้าปากไปแล้วอะ
นั่นลูกนั้นเอามา มันอยู่พวงเดียวกัน หมดแล้ว รู้เลยว่าเปรี้ยว เจ้าไม่ได้กินอยู่อะ
เปรี้ยว
หวาน
มันได้น้ำไง นี่ไง กินก่อน นี่ อันนี้ นี่ เสียข้างหนึ่ง
หวานบ่
อันนี้เปรี้ยว
สมมันบ่
ทางพี่ละไมมั้งจะไม่ค่อยมีคนเก็บทางนั้นน่ะ จะมาทางนี้เยอะหน่อย
ใส่พี่ละไมอยู่ใส่
นั่นเอง
อ๋อ งุบงับงุบงับอยู่ว่าติ สองลูกนี่
ไปหาพี่ละไมทางนั้น
ไป อุ้ยรองเท้าบูทนี่ต้องเอาสูงไงก็หนีอีกเด้อ น้ำตำขาเต็มหมดเลย
เนี่ยต้นไอ้เนี่ยมันตำ จอยแบกไปลูกงามๆนี่
แบกไม่ได้
แต่ว่ามันยังไม่ทันสุกดีนะ
เอาไปกินเอาไปจิ้มกับพริกเกลือ
มันเหลือง มันเหลืองข้างหนึ่ง มันเขียวข้างหนึ่งน่ะ ผลไม้กดพริก กดพริก กดพริก กดพริก
เออเจ้านี่
แกก็รับเร็วเร็วเร็ว
จ้องอยู่ตลอดไง <laughs> เออ จ้องอยู่ตลอดเขาสิโทรมายัง
ไอ้ที่โตนี่แก
กดปัจจันนี่ถือปล่อยได้เจ้าน่ะ <laughs> อ้าว โอ้ยน้ำอันนี้ไหม
ถ้ามีสวนดีๆน่ะ พี่จะอยากจะปลูกขายอยู่
แน่ปุ่นนะ พ่อแม่พี่น้องขออนุญาตเอ้ยเจ้าจังสี่เท่าพวกนี้ แน่ปุ่นนะ
ที่สวนแม่บัวพี่น่ะ เขามีเยอะเลย ต้องให้พี่ไปเก็บอยู่นะ
อยู่ไสก่อน
ไม่ได้ไปที่สวน ที่สวนบ้านแม่ย่า
แม่ยานบ่
สวนแม่ย่า
อืม ปุ่นนะ
ให้พี่ไปเก็บอยู่พี่ไม่ได้ไป
อันไหนที่มันแอบอยู่ข้างในนี่ก็ ลูกสวยๆงามๆ แต่ว่า ขอโทษเถอะ หนาม เอ้า ขอโทษขออภัยเลอแม่ เอิกบัดนึง <laughs> กินหาก็ได้ครึ่งโลนึงคือเลอเร็วแท้ <laughs>
ลูกยังไงนึงไงจะว่าท่านสู
เก็บไปบัวเหมายาย โอ้ย อุ้ย ลูกนี่บักใหญ่หนึ่งพุ่นน่ะ ถ้าบ่ใส่ถุงมือนี่มันคันพอแห้งเลย
เดี๋ยวจะหายานั่นให้
โอ้ย เสียดายลูกนี่กินครึ่งหนึ่งกัน <laughs> อืม Smager godt.
Ja, det gør. Ikke dårligt.
Ikke dårligt. สวยงามจะสวยงาม ตรงใดที่มันหนามนะเขาเจ้าบ่ค่อยอยากจะเปิดเบิ่งนะมันหนาม แต่ว่ามันก็แอบซ่อนไว้แต่ลูกสวยๆไว้
เดี๋ยวเดินไปหาพี่ละไมก่อน เปิดทางนั้นมันมีทางนี้คนมารุมเยอะแล้ว
คันหลายเอิ้นแหน่เด้อ ดูลูกนี่ โอ้ มันลูกใหญ่แอบอยู่ใต้ต้นหนาม ลูกเบ้อเร่อเบ้อร่า แต่ว่า ลูกบ่ค่อยสุกคัก เอาไปจิ้มพริกเกลือจ้ะ จะมากินกับพริกเกลืออยู่ โอ้ ปอดๆ ดีดี เธอดู ซิมมึงดูหน่วยนี่ เปรี้ยว ชิมลูกนี้เบิ่งก่อนจ้ะ หวานขนาด ฝรั่งเขาเอาแต่ลูกแดงๆ แดงแจ๋เลย ไปเบิ่งทางพุ่นจ้ะ เบิ่งทางพี่ละไม โห เอามันเปื่อยจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันเปื่อย
พี่ละไมเขาเก็บลูกเหิมจอย เอ้ยจอย
ลูกเหิมๆ ใช่ไหม
เขาเอาไปบ่ม เขาเอาไปบ่มแล้วมันจะหวานอร่อย
ลูกเหิมๆ มันจะบ่มสุกหรือทันไหมน่ะ จิ้มพริกเกลือหมดก่อน
มันอร่อยด้วยนะ
พ่อใหญ่เจ้าคือคานลงคักแท้พ่อใหญ่
พ่อใหญ่ให้คานเลย
คันแม่นข่อยคานคือเจ้าน่ะ พอตายข่อยนั่น Smager godt.
Det gør de.
<laughs> Jeg plukker ind i munden først. Så plukker jeg i min korn senere. <laughs> กินก่อนค่ะพี่ละไมค่ะ
ลูกหามมันไป
อ้าว
เอาลูกสุกไป เอาไปวางไว้วันเดียวแค่นั้นแหละสุกนะ
เหรอ พ่อใหญ่เราคือคานได้อารมณ์คักแท้ฮึ เราคานจนแปนหมดหม่องเราคานน่ะ
เราคานเอาวะ
เราคานเอาหั่นแหล้ว แล้วก็อยากสะใจดิซั่นเด้ ถ้าแม่นจอยคานน่ะมันตาย จอยน่ะคานตาย เอ้า
คานเอา เก็บคานเอา
เออ คันเก็บนำก้นพ่อใหญ่บ่ได้กินพ่อหน่วยดอกสิบอกให้ เราถื่นหมด
กวาด ก็จะพ่อใหญ่กวาดไปเบิด
เรากวาดไปหมดแล้ว เราต้องไปร่องใหม่ เฮาจั่งสิพ้อ
ไปร่องใหม่ เฮาจั่งสิพ้อ เราเก็บแบบ เราเก็บแบบเห็นสิ่งเจ้าของอะนะ เก็บ เก็บ
เราต้องติดป้ายไปเทิงเสื้อข้างหลังเราพร้อม พวกเธอบ่ได้กินดอกนำก้นฉัน ว่าจั่งซั่น เขาเจ้าสิได้เปลี่ยนไปมาปั่นหม่องใหม่ซั่นเด้ ลองใหม่
หาเลือกเอาหน่วยใหญ่ๆ งามๆ
ตาฟางก็สิได้ ตาฟางก็สิได้กินหน่วยส่ำนิ้วโป้งมือ
เอ้า บักไปวางไว้ไสละบัด ลืมก่อน
ข้าเบิ่งแต่ก้นพ่อใหญ่สวัสดี
จะเบิ่งก้น
ข้าจะเบิ่งก้นคน
แล้วจะเห็นว่าของไปวาง
ลืมหมดว่าเจ้าของกับปากไปวางไว้ไส
เออ
อ้าว ฝนตกประเทศนี้
ฝนตกเลย ตกมา
โอ้ย ฝนตกค่ำสวยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่นะจ๊ะ เห็นบ่พุ่น ใส่หมด
โอ้ย ฝน
หวานสะใจ โอ้ย ฝนตกห้ำหัวคน ฝนตก ฝนตก เดี๋ยวแป๊บนึงพ่อแม่พี่น้อง คลิปเดี๋ยวแบบจะก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละจ้ะ กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็มาดามเห็ดมัสลูมนะจ๊ะเด้อ ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนนะจ๊ะเด้อ ป้าติโต ของเจ้าพี่ละไม เจ้าเก็บเอาหลายปานนั้นติ เจ้ากินหมดติมื้อนึงน่ะ
เพิ่นสิเอาไปให้ลูกสาวเพิ่น
อ๋อ
แม่หน่วยจังซี่น่ะ แซ่บแซ่บนี่
ใช่ นี่อีหลีเนี่ย เอาบ่ว่าอีกละ
แซ่บอีหลีเด้อ อมเปรี้ยวอมหวาน แม่นบ่
แม่นจ้ะ
นั่นแหละ พี่ต้องเก็บเอาหำๆ มัน
อ๋อ
เอาสุกไปเลย มันสิสุกเร็ว มันสิเน่า เอาไปวางไว้คืนเดียวแค่นั้นแหละ ยามมื้อเช้ามาสุกงามงาม เก็บเอาต้นหัวหัวมัน
แซ่บแต่แซ่บๆ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ แซ่บ
ๆ มันมีคนเก็บหักไว้แล้วเนี่ย
แม่น หลายโพด เขาเจ้าเฮ็ดแบบนี้
เนาะนะ เห็นใจเจ้าของเขาแน่เนาะ เก็บ
เต็มสับลาบอยู่ว่าแล้วก็ได้